อืม ยังเยอะเลย ขอเดินถ่ายสักหน่อย เจ้าของร้านจะเตะแล้วครับ นี่เลย นี่นะครับทำจากไม้สนนะฮะ ไว้ยิงปลา อันนี้เป็นโซนข้างนอก ดูบรรยากาศรอบๆ นู่นเลยที่จอดรถ
อะไรจ้ากระเทียมสามสิบบาทจ้า แม่เห็ดกระด้างอ่อนๆเห็ดปลา
วันนี้เราอยู่ที่ตลาดช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ชายแดนไทย กัมพูชานะครับ มีเห็ดด้วย ในหอย หอยอะไรใหญ่แท้
หอยนาหอยปังจ้า
หอยหน้าบ่
จ้า เห็ดอ่อนผักหวานไหมกระเทียมหอมไหมจ้า
จะนับ
หอยนาค่ะ
แนวเดียวกันเลยมันเยอะ ก็เอาไปรวมกันก็ได้
อันนี้โซนอาหารนะครับ โอ้โห มะม่วงนะครับ อันนี้โซนเสื้อผ้านะครับ เดี๋ยวหาซื้ออะไรก่อน ใครอยากได้อะไรก็ คอมเมนต์มาด้วยแล้วกันครับ ตลาด ชายแดนไทย กัมพูชา น่าจะมียังไม่มีเนาะ ถามเขาไหม นี่จมูกเนาะ มันไม่ค่อย โอเคเลยเปรอโทรศัพท์ไทยอันนี้ ติงโกโปรเปรอ ตลาดนี้กว้างประมาณกี่ไร่คุณ ใหญ่อะ ใครจะฝากซื้อ sniper นี่ sniper เนี่ย <laughs> มี sniper เลย โซนเสื้อผ้า วันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะ แต่ดีดีอยู่ดีอยู่ คนไม่ค่อยเยอะดี นี่ของเดินแคมป์เดินป่าเนาะ อืม พัดลมนี่ใช้ได้นานเลยนะ พัดลม ของสายแคมป์สายแคมป์ มีหม้อมีอะไรเยอะเลย
ขอหวานงามนะหน่อยเลย
โซนผัก
มัดละห้าสิบบาท
อู้ ซื้อซื้อไป
ไม่ใหญ่จัง
มะม่วงก็มีนะ
ได้นะ
อืม เอาไหม
มะม่วงอะไรใหญ่มากเลย
อันนี้โลเท่าไหร่ครับ
สามโลร้อยจ้ะ เลือกเลยค่ะ
สามโลร้อย
เอาตัวไหนลูกเลือกเลยแม่ค้าอยู่นี่ลูก อันนั้นร้อยห้าสิบจ้ะลดให้ร้อยสามสิบลูก
นู่น
นี่ตะลุไอ้ที่ก่อนเอายืดนั่งลมร้อยสาม
จมูก
โอ้โหจะบกใช่ไหม
ฮะไหน
ใช่จะบกไหม
เออ
โอ้ถุงใหญ่เลยเหรอ
ถุงใหญ่
แสดงว่าหามาส่งมาจากไหนได้เยอะ
อยากได้กระสอบใหญ่เอาเป็นถุงเลยอีกมีจ้ะ
<coughs> ส่วนใหญ่จะเป็นของขายส่งเนาะ โอ้โหอันนี้โซนรองเท้า รองเท้ารองเท้า มันใหญ่เกินเดินไม่ถูกซอยแล้วทีนี้ อันนี้ครกสากคุณ ครกสาก อืม โอ้อุปกรณ์ โอ้ร้านมีด อือ ร้านอาวุธนะครับ อืม ยังเยอะเลย ขอเดินถ่ายสักหน่อย เจ้าของร้านจะเตะแล้วครับ นี่เลย นี่นะครับทำจากไม้สนนะฮะ ไว้ยิงปลา อันนี้ร้านขายพวก <laughs> อันนี้ร้านเครื่องมือช่าง ช่างมันเถอะ นี่จะเป็นโซนผ้านะครับ โอ้ นี่เลยโซนผ้า นี่รองเท้าสตาร์ท อันนี้โซนของนักกีฬา รองเท้าสตาร์ท <coughs> สวยๆนี่ อืม ป่ะ ตอนนี้ก็
ปอกกระหอมโอบเชียงเก่ง
พ่อค้าไม่ขายเยอะนะฮะ คนขายของเยอะมากเลย มีทุกอย่างนะคุณเนาะ มีทุกโซน โซนไหนอยากได้อะไรยังไง มีหมด อันนี้เป็นโซนผ้า โซนผ้าม่านผ้าห่ม อุ้ย คุณดูผ้าม่านหน่อยไหม โอ้โห โซนผ้าม่านสวยจัง อืม ผ้าม่านหลายสีเลยนะครับ อืม นี่เอาไปไว้ในห้องนะคุณเนาะ เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ถามราคาว่าเท่าไหร่
ถามเขาดิ
ถูกกว่า
ถามไหม
ถูกกว่าที่
นี่ผ้าม่านนะฮะ สวยมาก ไป
สวยนะ
สวย
สีสันสดใส
สีสันสดใส ถามคุณถามผ้าม่านนี่
แต่ไอ้พวกนี้เท่าไหร่คะ อ๋อห้าร้อยแพงกว่า
ชุดละห้าร้อย
แพงอยู่แต่อันนั้นน่าจะเป็นสีสี
มันใหญ่ไง
หกฟุตหกฟุต
หกฟุต
อืม
ร้านรองเท้า โอ้ <coughs> ไม่ได้ อ๋อกลัวโดนลิขสิทธิ์ของเขานะ อ๋อตัวนี้รู้อยู่
อ๋อ อ๋อ มันคล้าย
อืม ตรงนี้ โซนพระ โซนพระเครื่องเนาะ โซนพระเครื่อง ซ้ายหรือขวาดี
อืม
ซ้ายเหรอ
โอ้โหสองร้อย
ไหน ถูกเหรอ
เออ
ก่อนจ้าบองดูนะคะ เปล่าค่ะสวยๆแล้วค่ะค้าถูกๆเลยค่ะพี่ ตอนค้าส่งมาตอนมาค่ะ ค่ะสวยๆเลย จ้ะ
เท่าไหร่ดี
โอ้โห
เอวสภาได้ค่ะ
เดี๋ยวไปเยอะตอนนี้จบแล้วเหรอ
เท่าไหร่ดีวะ นี่เหรอ
ใส่เสื้อผ้า
โซนสุดท้ายที่เราจะเดินวันนี้ ของมันเยอะแหละแต่ว่าเราหาไม่เจอ อืมเครื่องปั๊มลม อืม ปะ อืม ไอร้านที่เรารีวิวไอ้ทหารวันนั้นอยู่ตรงไหนวะ หาเจอไหม ร้านน่ะเหรอ ร้านนี้เหรอ
ใช่ อยู่มุมเนี้ยเขาก็
นี่ไงนี่ไงนั่นไงแกนะแกยืนอยู่นะ
ก็เนี่ยมุมเนี้ยร้านแดง
เออไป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 ถามไปถามราคาแกไว้ไป
แต่มาตัดมั่ง
โอเคทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตลาก่อนนะครับ อันนี้เป็นโซนสุดท้ายที่เราเดินวันนี้นะครับ ผ้าห่มผ้าห่ม
อะไรคะพี่
มีผ้าเช็ดตัวไหม
ไม่ค่ะไม่เยอะค่ะไม่ค่ะพี่มา พี่เอาบัตรไหนคะมีหลายๆแบบไหมคะเอาเยอะไหมพี่
อันเดียว
ไม่ไม่เยอะ
ฮะ
อันเดียว
อันเดียวค่ะ
อันนี้ผืนละอ๋อซับน้ำไหมนี่
สักดีนะพี่นะคะพี่เอาเป็นแพ็คไปเลยไหม
ยี่เจริญเลย
จ้าจ้ะ เอาที่ไหนบ้างนะคะเป็นคนกันเลยค่ะเป็นค่ะ
เท่าไหร่คะ
แปดสิบบาทไอ้คนนั้นนะพี่นะค่ะพี่เอายกเป็นแพ็คไปเลยค่ะ
อืม เย่ไม่ใช่ ร่วมไหนคะ
อะไรกันเหอะ
อันนี้มันซับน้ำดีไหมนี่
สักดีค่ะพี่ไปใช้ยังมี พี่ผมบอกให้พี่
นี่สดีนี่ อ๋ออุปกรณ์รถตัวนี้
ចាំងាយមកពីដៃមួយ
ไว้จะบัง
ពេលចាំងាយមកពីដៃមួយឡាយផ្ទាល់។
อ๋อ อันนี้จะเป็นโซนของเครื่องนุ่งห่มนะครับ โอ้เยอะเหมือนกันนะนี่
อ๋ออันนี้มันได้สามหกสามแปดได้อยู่นะ
อืม
เดี๋ยวได้ขอดูก่อน
มีหมอนข้างมีหมอน มีผ้าห่มมีผ้าถุง เยอะเลย นี่ผ้าเช็ดตัว จ่ายตังค์ยังคุณ
ยังค่ะราคา
เอาไหม
ยังยังค่ะมันไม่หนาวสักทีอะเนาะ
นอนนี่ไม่น้อยก็ใช้ได้นะ
เผื่อเราไปนี่ไง
เราจะเอาไปสามห้าไปถ้าพี่อยากทาน สวยนะคะเห็นไหม
สาม
ใช่ไหมคะเดิมให้มีเป็นชุดเลยนะ
ถ้าอยากได้ได้ลายดอกไม้มันไม่มีอะนะ
ดอกไม้เหรอ ดอกไม้ก็มีนะมีเป็นลายลายการ์ตูนลาย
เอาจ่ายอันนี้ก่อน
อุ้ยร้อนจริงวันนี้นี่ อ้าวสมอนอยู่นี่บ่ เออนะพ่อพาแม่เขาไป
ผ้าห่มปะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างนอกกันนะครับ ก่อนที่เดินทางกลับ
อร่อยดี
เอ่อเอามะม่วงสองกิโลครับ มะม่วงสองโล อันนี้เป็นโซนข้างนอก ดูบรรยากาศรอบๆนู่นเลยที่จอดรถ นี่พวกมันตะโลงนะครับ ของป่าบ่
ของป่าครับ เดี๋ยวนี้ห้าสิบบาทเอาหมดเลย สองโลครึ่งครับ
เอา อ่า ห้าสิบ
บาท
ห้าสิบ ห้าสิบบาทนะครับ นี่ที่จุดไฟ นี่คือเทอร์โมปิสได้นี่
จัวจัวตราดก่อน
จัวไตร
บ้านนี่จัวดำ
หน้าเดิมเบีย
นี่ดำ
เดิมนี่เนาะ
ใช่ครับ
สมอเบียนะ
เอเจือ
อ๋อไอไออะไรเรียกว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะคุณ อ่ายางมันบ่
ใช่ยังมา
เจือเจือ
เจือเวีย
อ๋อ
เวลาគេដុតគេដុតទៅវាវាស្រក់ជឿមកណាបង
อ๋อ
នោះនោះគេផបែបនេះនេះនេះដុតឡានเห็นไหมเผา
อ๋อเออเห็นแล้วเห็นแล้ว อ๋อโอเคทุกคนไปะ นี่ก็เป็นตลาดช่องจอมของชายแดนไทย กัมพูชาที่หัวหน้าเผ่า พาทุกคนมาเดินดูกันวันนี้นะครับ ตอนนี้กำลังมีการ สร้างใหม่ อันนี้ด้านนอก ก็จะขายพวกที่นอน อืม ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี หัวหน้าเผ่าเวอร์ชั่นสองติดตาม กดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ